ได้ปะ
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีนะครับโอ้โห
มาแล้วเหรอ
วันนี้เราก็จะมาฉลองกันนะครับผมมันยังไป
เดี๋ยวเสียง
คุณคุณ
รอ
อ้าว
คอยมันอยู่ไกลกล้องไหม
คนละอัน นะ
ไปไปนู่นกันนะ สวัสดีทุกท่านเด้อครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม กล้องทำไมเป็นมัวมัว มัวบาหรือว่าบ่มัวเนาะ
ไม่มันเป็นข้อแสงมันปรับไม่ทัน
พี่ขอโทษเด้อ
ได้ค่ะสไตล์ค่ะ
อะไร
อ้อมอ้อมตรงนี้น้องหมวย
อ้อมหมดเลย
ให้ตรงนี้ได้น้องน้องหมวยแค่ถ้าเดินแค่ไอ้นั่นให้หน่อย น้องหมวยเวลาเดินแค่ดูดูดูให้หน่อยว่าอย่าเหยียบสายพี่เดี๋ยวจะล้ม
ได้ เดินหน้าแหละ
ไอโบย่าของบูมพังแล้ว
อ่ะกินได้ละโอ้โหขาวพูดเลย
เดี๋ยวพี่เอามันตั้งยังไงจะเห็นอย่างนี้แหละครับ
ไม่ต้องเห็นหมวย
เออนั่นแหละ
อย่างนี้แหละครับพี่
นั่นแหละนั่นแหละเออคุยไปเลยไม่ต้องเห็นหมวยก็ได้เพราะหมวยไม่
นั่นก็ได้ พูดเลยพูดเลย
สวัสดีเอฟ ซีทุกท่านด้วยครับผมมากินนำกันด้วยพี่น้องครับผม
ได้สำคัญขนาดนั้น
เดี๋ยวขอกินก่อน
ใช่
ตอนนี้ก็เลยก็ว่า
โอ้โห
เพราะว่าเพราะเพราะหมวยเป็น
ก็เลยหิวหิวจะตายอยู่แล้วต้องบอกอย่างนี้
เพราะหมวยเป็นสายสายแดก
แต่
ฉันจะได้แรกแรกเลยครับผม
ตอนตอนนี้เราหิวจะตายอยู่แล้วนะ
โอ้
เพราะหมวยเป็นสายแดกแล้ว
สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีพี่วิลาวันนะครับผมพี่วิลาวันมาเลยเอา
นี่มาอยู่นี่นะบูม
เดี๋ยวว่ามัน
หันได้ไงบูม
สวัสดีพี่วิลาวันนะครับผมเครื่อง
อืม
อืม
มอนิเตอร์ไม่เอาเครื่องไหนมาเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ หัวเว่ย
มองมองหมวย
ใช่ปะ ไม่ใช่
อ้าวนี่ไงสวัสดีจ้าน้องบูมพี่ใส่หลังแล้วค่ะ เอาไหม
สวัสดีพี่เนชาภาสวัสดีคุณสุเทพสวัสดีคุณ สุเทพนะครับผม เข้าไปอะไรนะ
บูมใส่รหัสไงพี่
เข้าไปแซวน้องเบียร์หน่อยจ้ามานะ อ๋อ
นี่เขาว่าอันไหนเนี่ย
ไม่เดี๋ยวห้าจีครับ
มีรหัสไหม
ไม่ใช่เบอร์โทรพี่อ่ะ
อ๋อ
อะไรสามชอบ
เมื่อเขาเป็นรหัสอะไรนะ ก็ช่องผมมาเนี่ยจัดการเนี่ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินกันนะครับผม เรามาจากช่องคุณชาญชัยสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ชาญชัยนะครับสวัสดีพี่ยานียานีสวัสดีหม่อมแหม่มนะครับสวัสดีสามสิบสี่ท่านได้พี่น้องมาเด้อพี่ชาญชัยคนดูน้อยไหมถ้ายอดผู้ติดตาม
เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มันปรับประมาณว่าถ้าเกิดผู้ติดตามบูมแค่นี้คนดูร้อยกว่า
ก็อันนั้นของคุณมันปกติใช่ไหม ปกติที่คนดูประจำหรือก็ร้อยสองร้อยใช่ไหม
มัน มันคิดคิดคิดว่ามันน้อยไหมครับสำหรับผู้ติดตามสองพัน คนดูร้อยกว่ามันยังน้อยอยู่ไหม
มันแล้วแต่ช่วงนี้ว่า
แล้วในช่วงไหนนะ
อืม อินเทอร์เน็ต นี่สายเราเชื่อมต่อ Wi-Fi
มากินน้ำกันได้พี่น้องครับผมมากินกันเด้อครับ เอ๊ะดูเหมือนว่า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อครับผม อือหือ มาแล้ว นี่หิวข้าวมากเลย สวัสดีคุณ สุรินา สวัสดีค่ะน้องบูมแอดกินให้อ้วนรวยอืมสวัสดีนะครับ พี่ใจกุ้งสุกแล้ว
บูน้อยร้อยเอ็ด
ห้าจีนะไหม
น้องส่งมาละ
สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ
ตอนนี้ ตอนนี้สามสิบหกคน
ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี
ยาวไปยาวไป แล้วก็เดี๋ยวไปวางที่ช่องนะ
เออ
ตอนนี้มีเท่าไหร่สามสิบหก
ความเจ็บนะ
สามเจ็ด
ช่อง
อร่อยอร่อย
ได้ปะ
ยูทูบ บูมอ่านตรงนี้ก็ได้จะได้ง่าย
มา
เดี๋ยว เข้าไป
อืม
อร่อยไหม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาเด้อ
อร่อยไหมพี่
อร่อยนะ
มาเด้อ
อืม
น้ำจิ้มโอเคอยู่นะ
โอเค
อุ้ย น้ำจิ้มไม่เสียแรงที่มากินถึงร้านนี้ อืม ตอนนี้ก็เรียกว่า ต่อยกันได้ต่อยกันดี สวัสดีพี่ชัยด้วย กินเบื่อด้วยน้องบูม มาเดี๋ยวไปก๊อปไปวางนะ
ไม่ชอบ
โอ้ใส่ฟอนต์เร็วมากเลยคุณน้องบูม
อะไรครับ
ใส่ฟอนต์เร็วมากเลย ไอ้ฟอนต์ไอ้นี่ไอ้นี่น่ะ ไอ้ไอ้ฟอนต์ภาพหน้าปกอ่ะเก่งมากเลย
ใช่ไหมครับ ได้อยู่ใช่ไหมพี่พอได้อยู่ใช่ไหมครับ
อืม
จะหมดกี่ชุดมาลุ้นกัน <laughs> เขียน
อ่า มีคน ต้อง โอเคเราจะโพสต์แล้วนะ
เอา โฆษณาเข้า
อืม
โฆษณาเข้าแล้ว
เอ้าทำไมก๊อปวางไม่ได้วะเขาวางได้
พี่ชันชัยน่ารักขอบพระคุณมากสวัสดีพี่แองเจิลวิงมาเด้อมาเด้อพี่มาเด้อมาเด้อ สวัสดีคุณปรัชญาบุญเทียมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมกินด้วยคนนะเอาไข่อีกแล้ว ไข่ลวกเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม กินไข่ลวกแล้วฟิตปังๆนะครับผม
เอาอีกไหมไข่
กินแล้วก็นอน
เอาอีกไหมไข่
สั่งได้เลยสั่งบ่ล่ะ สั่งไข่ไก่ก็ได้เพิ่นนี่ไข่
ไม่หมวยจะสั่งเนื้อหมวยจะสั่งเนื้อหมูด้วยไปชั่งเนื้อหมู
เพิ่นขายจะบาท คือสั่งสั่งไม่อีกหรือว่าหมวยจะสั่งจากเป็นกิโลสั่งมากินจนกว่าจะอิ่ม วันนี้
ไม่จะเอาเนื้อหมู
ผมว่าเอาเอาเฉพาะหมูอย่างเดียว
อืมอยากได้เนื้อหมูตอนนี้
อ่า
คือสั่งเฉพาะเนื้อหมูหรือว่ายังไงหรือว่าสั่งเฉพาะหมู
อ๋อ ใช่ก็สั่งก็
จะเอาสามชั้นกับเนื้อหมูไม่
เออเอามา
อืม
ไม่ไม่จะสั่งมา
เลยเอามาเลย
โอเคมาแล้วนะฮะ
สั่งมานะครับผม อิ่มไม่อั้นวันนี้ครับผม
สี่สิบเอ็ดคนแล้วเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับสี่สิบเอ็ดท่านโอ้ภาพชัดมากเลยบูมภาพแบบชัดเนียนมากเลย
เนียนอยู่แล้วพี่
อืมอืม ภาพชัดมากเลย ฉลองแสนซับ
ขอบพระคุณมากสวัสดีคุณธีรวัฒน์ครับผมตัดผมหล่อจังขอบพระคุณมากเลยครับ
โอ้โหจะหาว่าเราหัวล้าน
สวัสดี <laughs> ไม่ไม่ใช่อันสวัสดีจ้าคุณวิราวันอ๋อครับผมสวัสดีพี่วิราวันด้วย
พี่วิรวันนี่ทั้งวันเลยนะวันนี้
ครับสุดยอดจริงครับผม
อืม อร่อย อืม
อือ
เออเนาะ
สวัสดีห้าสิบเจ็ดท่านนะครับ สวัสดีคุณรัชนีวันสวัสดีคุณจารุณี อืม สวัสดีคุณสุริน่า
นี่หกสิบเอ็ดละอ่าขึ้นมาเรื่อยๆไปขึ้นมาเรื่อย
อืม ขอบพระคุณมากครับผมมาได้มาได้มากินข้าวพี่น้องครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับผม
ๆมีหมูกระทะกัน
หมูกระทะด้วยกันนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะดันหน่อยครับดันหน่อยครับ ขอสักพันหนึ่ง ขอสักพันหนึ่ง
พี่ชัน ชาญชัยเลี้ยงแสนทับเหรอครับน้องบูมอ๋อเดี๋ยวบูมจะมาเฉลยครับผม
เดี๋ยวมันเฉลยเดี๋ยวขอกินก่อน ตอนนี้แบบกินช้างได้เป็นตัวตัว
ใช่ใช่ไม่ถูก
โอ้โห หิวมาก
มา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 พี่น้องเอ๋ย
ก็อร่อยอยู่นะร้านนี้โอเคอยู่ ได้ใช่ได้
สวัสดีพี่สมชายมาเด้อครับผมพี่สมชายจังหวัดตรัง มากินด้วยกันนะครับพี่สมชาย ขอบพระคุณพี่ธีรวัฒน์มากเลยนะครับผมมาเด้อมาเด้อ
อุ้ยหมู หมูมันต้องย่าง
มาเด้อครับผม
ตอนนี้ก็กินกุ้งกินปลาหมึกกันด้วยเนาะ เสียงชัดหรือเปล่าเดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อยสิ โอ้โห
ชัดไหมครับพี่
ชัด
ชัด
เสียงดังจุ๊บจับจุ๊บจับ
แต่ ช็อตไหมพี่
นะ
ไม่ช็อต
ไม่ชัดไม่ชัด
ชัดแต่ไม่ช็อต
อืม
<laughs> ไม่บูมมันช็อตไหนพี่ไม่รู้เป็นไร
นั่นน่าจะเป็นที่คั่วแหละ
ครับ
โอ้โหร้อน
สวัสดีหวานหวานเมืองฝรั่งเศสสวัสดีด้วยครับผม เอฟ ซี จากฝรั่งเศสนะครับ มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ๋ยมาเด้อเท่าไหร่โลนึงบ่
กินให้อร่อย สวัสดีนะบูมน้อย
โลหนึ่ง
มากินน้ำกัน
คนขยันขยันน่ารักทุกคน
มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ย
วางคนก็ได้ค่ะ
ใช่นั่นแหละมาแล้ว
หรือ
มากินนำกันเด้อ
ว้าว กินกันไปยาวไปยาวไป
หมูกระทะหมากระทุยาวไปเลยกินยกกระเสียอิ่มนะ
นี่บูม พี่บูมเหนียวแล้ว
ใช่บุมน้อยหิวมากเลยวันนี้นะครับผม กินอะไรไม่ลงกินได้แต่หมูกระทะกับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อืมจริงเหรอผมข้าวไปลง
กินข้าวไม่ลงเลยตอนนี้
แค่นี้ก็เอาเนาะ
ครับกินได้แต่แต่ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวกินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อย่าง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยติดตามพี่อีกคนมาจากคลิปแม่มาลิอยู่นะคะ
อ๋อ ใช่ครับกินนี้อ้วนกินนี้อ้วนรวย
กินให้อ้วนรวยนะครับพี่ชันชัยกินให้อ้วนรวย
วันนี้ก็อยู่นั่นแหละอยู่เรื่องนักทานั่นแหละ มะลิเอ่อ ตาหน่อยไงมะลิแม่มะลิตาหน่อยก็ดังนะ ก่อนก็ขายเนื้อขายอะไรผ่านยูทูบอย่างนี้แหละ
แม่มะลิ
แม่มะลิเอ่อครัวบ้านๆอ่ะ
อืม อืม
อยู่แค่ก็ป่วย ป่วยก็ตายเลย
อายุกี่ปีแล้วครับ
เมื่อปีสองปี มันก็ปีนึง
เป็นเป็นเป็นช่อง YouTube อะครับ
มันต้องยูทูบ
ตัวบ้านบ้านอยู่เริงนี่ใช่ไหมคะ
อืมอยู่เรื่องต้องทาน
อ๋อหมวยหมวยไม่ได้อยู่บ้านนานมั้งนี่
อืมก็ผมก็มาเผาอยู่เนี่ย
หมวยไม่
เพื่อนยูทูบเบอร์มาเป็นสิบคนอ่ะ
รอ
สวัสดีสวัสดีคุณชนทิชา
รอ เพราะว่าหมวย
สวัสดีคุณชนทิชามาเด้อมาเด้อ
ไปอยู่ขอนแก่นไงคะ
อืมตอนนั้นอยู่ขอนแก่นนะปีที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ไปอยู่ขอนแก่นค่ะอยู่ยังอยู่ขอนแก่นอยู่เลย
โอ้ อื้อหือ
ขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีคุณหวานหวานสวัสดีคุณชนทิชามาเด้อมาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับผมหมูกระทะ
ช่วยดันให้ได้สักพันหน่อยได้เปล่า
ดันให้บุมหน่อยได้ไหมครับดันให้หน่อยนะ
อืม แบตเหลืออยู่เยอะอีกไหม
ครับผม
ดูเพื่อนๆอยู่กกอกหรือเปล่า
วันนี้บูมน้อยร้องหมอลำเพราะยังเลย
ขอบคุณมากเลยครับอย่าลืมว่า เอฟ ซี เข้าไปดูคลิปเก่าๆ
อืม
ดูคลิปก่อนจะเห็น
อืมใช่เพราะตอนนี้เขากินข้าวอยู่ใน สองน้อยไง
สวัสดีคุณมันธนาสวัสดี เอช เอฟ ฟิกด้วยครับผม
อ่า คนไหนช่วยแชร์ลงหน้าเฟซเยอะมากเลยครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับ ใครแชร์ขอให้รวยให้รวยนะจ๊ะ
อืม
หวยเลย
ถูกหวยเลย
อืม
ถูกหวยทุกคนเลย
สวัสดีแปดสิบหกท่านด้วยนะครับผม
ไม่ถึงร้อยเลยเหรอ
ยัง
ก็แชร์ลงเฟซนะคุณจารุณี วันนี้น้องบุญหิวมาก หิวเป็นแบบกล่องข้าวน้อยข้าวแม่เมืองยโสธรแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อย่านะ ตอนทำที่ทำทีสีเนี่ยหนูก็ทำประวัติกล่องข้าวน้อยนะตอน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 เรียนมมสอะค่ะ
ข้าเมีย เออเหรอ อ๋อ
ทำทีสีก็ ประวัติของข้าวน้อยนี่แหละทำท่ารำเซิงบั้งไฟ
เออเหรอ
อืม
รอบนี้จัดไปจ้าเก้าสิบหกสิบ
อะไรคือเก้าสิบหกสิบ
คืออะไรครับพี่แพรวัน
เลขมั้ง
อืม
เก้าศูนย์หกศูนย์เหรอ
เลขหรือเปล่า อืมเก้าศูนย์หกศูนย์คือ
อืมเก้าศูนย์หกศูนย์
คุยไว้ในเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
คุยทิ้งไว้หรือเปล่า
ไม่นะ
เก้าศูนย์คือเลขใช่ไหมครับพี่วิรวัน
เก้าสิบหกสิบ ใช่มันน่าจะประมาณนั้นแหละ
สวัสดีคุณ
มั่งคั่งทุกวนาดีขนาดยืนฉี่ยังมีรายได้ แต่จะตา แสนอนาตันไม่มีมารยาทสืบเชื้อสายจนกุ้มใจอยู่ทุกวัน กินอะไรมื้อค่ำ พี่ก็จะมีมาคำกรมาเรื่อยๆพี่ลบชนะพี่ลบชนะนี่ ช่องเล็กช่องใหญ่ช่องบูมน้อยตามมาหมดเลยนะพี่ลบชนะขอบคุณนะฮะ
บ่าวเบียร์ท่าพนมมากินหัวเด้
ไหนบาเบียท่าพนมตอนนี้เข้ามาเลย
ไอ้ายมาเด้อ
อืม
พี่ชายเราเฉลยได้ยังวันนี้ฉลองแสนทับอะไรครับ
สอนสอนฉลองแสงซับยังยังไม่บอก
อืม
<laughs> ฉลองแสงซับเบาเบียร์
เอาบอกแล้วไง เอ๊ะมาฉลองให้บ่าว
เออนี่มา
มืออื่น
เบียร์
ฉลองให้เบาเบียร์
มืออื่นมาจะหยุดพักได้น้อง มาเด้อไอ้มาหาน้องอยุกกอก
มามามา
อืม
มา
ฉลองแสนซับให้แล้ววันนี้
มาขายไก่บ่
วันนี้บุญฉลองแสนซับให้กับ
แทมแทมแทม
บ่าวเบียร์
บ่าวเบียร์ชาติพนม
ท่าพนม เอาพี่ยังใช่บอกว่าห้ามบอก
บอกไปแล้ว
วันนี้ฉลองแสนซับให้กับบ่าวเบียร์ท่าพนมเด้อนะครับผม หนึ่งแสนซับนะครับ
เขามาแล้วไงเขามาแล้วไงเราก็ต้องเฉลยแล้วเลย
ฮะ
เอาวันวันศุกร์ไหมฉลองวันสัน
วันศุกร์ไหม นัดเลยวันศุกร์ฉลองไปไอ้จัดไปจัดหนักจัดเต็มโดยบ่าวเบียร์ท่าพนมนะครับผม บูมน้อยจะอ่านร้องเพลงนะครับผม
อืม
ไปเลยครับผมกีลังดีครับผมน้ำชา
อื
บนเลย
ม
เฮ้ย
เจ้าของเมื่อกินหลักกระส่วนผู้อื่นดีดีได้บุ๋มหน่อยนิสัยนะ เอาน้ำโค้กเดี๋ยวบูมจะเป็นฝ่ายริน น้ำมะตูมนะ
อื้อหือ
นั่นเอาไอ้วันศุกร์อีดีเด้ วันศุกร์ วันนี้เรามาได้ไอมาได้ไอเดียเด้อจัดไปวันศุกร์พี่วิลาวัน ขอบพระคุณพี่วิลาวันนะครับ วันนี้นะครับผม
เข้าใจไหม
แต่วันนี้มาฉลองให้ก่อน
ฉลองฉลองแสนซับบ่าวเบียร์เรา
อืม
อัน
ฉลองก่อน
วันนี้พี่วิลาวันก็ให้พี่ชัยเป็นค่าขนม
อืมว่า
แล้วก็ให้บูมเป็นค่าขนม เอ๊ะพี่ชัยพวกเรากินขนมอยู่ไหมตอนนี้ ยังกินขนมอยู่ใช่ไหมพี่ ไม่เป็นไรค่าโทรอากาศค่าน้ำมันดีกว่าเนาะนะครับผม อันบูมน้อยก็ได้สองร้อยก็ถือว่าวันนี้ก็มา ฉลองกันนะครับผม
อย่าเล่นกับไฟบอกว่ามาโผล่อยู่ช่องนี้
<laughs> ขอบพระคุณพี่เวลาวันมากเลยนะครับผม พอได้ค่าที่พักนะครับผมวันนี้ ขอบพระคุณมากเลย
ก็เนาะห้าบาทสิบบาทอะเนาะอืมกำไรก็ลำบาก
กับตอนหมึกย่างหนูกำไรไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ใช่ขนาดกุ้งแทบจะน้อยเลยนะ
อืมอืม
คือเราอยากให้คนได้กินอ่ะ
อืม ตัวถ้าขนาดนั้น
ใช่
คือถ้าเป็นกุ้งอ่ากุ้งที่มันไซส์ไม่ใหญ่มากถ้าเป็นภาค ภาคภาคตะวันออกอ่ะ ก็เรียกว่าเขาจะใส่หม้อ กระเต้นเอาอะเอาเขย่า เฮ้ยใส่ใส่เป็นไฟนะเป็นไฟ
อืม
คือมันเหมือน เหมือนทำให้สุกโดยโดยใช้ความร้อนแบบนั้นอ่ะกุ้งมันจะ
อืม
ไม่หดเยอะ
อืม
ถ้าลวกไปต้มไปอะไรมันจะเหลือน้อยไง ก็จะเขย่าเขย่าเอา
อืม
ในกุ้งกุ้ง
พี่เวลาวันพี่เวลาวันนะครับผม
แม่อุดหนุน
สวัสดีคุณรัชนะนะครับผม
เออพี่ลบชนะนี่เข้ามาอะไรอีกหมายถึงว่ามาแต่งกลให้เปล่า
ใช่ครับนำความสุขให้ผ่านพ้นเพิ่มเจอคนที่แสนดีมั่งคั่งทุกวินาที ขนาดยินสีก็ยังมีรายได้
อื้อหือ
พูดถูกครับผม
ไม่เรียกพี่ไปกินระวังท้องเสียนะน้องบูมคุณวัชระ ว่าอะไร
พี่เกดครับผมสวัสดีพี่เกดจากต่างประเทศด้วยจากสวินถ้าจำไม่ผิดจากสวีเดนใช่ไหมครับ แล้วก็พี่เบียร์บอกว่านัดเราเด้อบ้านสุข ที่สุด
ไม่ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวรอบนี้ไม่เบี้ยว
<laughs> คือบูมน้อยไม่มีปัญหาว่าบูมน้อยช่วงนี้ก็คือขายที่บ้านลุงพลแต่ว่าตลาด
อืม
ตลาดสดขายยำเนี่ยบูมก็ยังพักไว้ก่อนเพราะว่าช่วงนี้ ติดคิวหมูกระทะวันจันทร์ก็ต้องบินไปทำสัญญาแล้วทีนี้สาขาสุรินทร์นี่ก็อาจบูมก็อาจบูมอาจจะเลื่อนเขามา
กับกลาง ใช่
อ่าวันที่เท่าไหร่วะ
กลางเดือน
กลางกลางเดือนพฤศจิบูมจะเร่งสาขาสุรินทร์รีบก่อสร้างให้เสร็จนะครับตอนนี้หมูกระทะคือสาขาสุรินทร์น่ะมัดจำนานแล้วนะพี่ชันชัย
อืม
อืม
แต่เขาก่อสร้างไม่เสร็จว่ามันติดฝน
อ๋อ
สิบคนเมื่อกี้ค่ะ
คือตอนนี้บูมรับแฟรนไชส์หมูกระทะด้วยนะครับก็จะมีคิวในสุรินทร์แต่ว่าลำปางก็รอ confirm อยู่นะครับ
อืม
มันก็วุ่นๆอยู่เราก็เลยใช้เวลาเนี่ยขณะที่รออ่านไปเปิดแฟรนไชส์นะพี่
อืม
เอ่อใช้เวลาที่รอเนี่ย
ก็คือหยุดหยุดมันนี่
หยุดมาบ้านลุงพล
ครับผมสวัสดีครับ ครับผมแบบ ฮะไม่ใช่ผม กินให้อ้วนรวยครับ <laughs> ไม่ใช่
นักร้องมีคนนมใหญ่
ครับผม ครับสวัสดีครับ
มันยังพูดเหลือล่ะ
พี่เบียร์บอกว่าหานักร้องยิ่งนมใหญ่ๆมานำคนนั่นนะคนนั่นนะอ๋อคนที่พี่เบียร์ไปคอมเมนต์น่ะเหรอ
เออ
ไว้ บ่อยากบ่อยากบอกเด้นี่
รู้เลยรู้เลยใคร
ได้เลยอาจจะมาค่าตัวเขาสูงเด้ บุรีไป จัดบูมจัดไปตามใจไอเบียร์เนี่ยพี่เวลาบ้านบอกว่าน้องบูมจัดไปตามใจไอเบียร์เด้อพะนะ
เอาเงินมา อย่างให้ <laughs> เดี๋ยว
เขาเรียกพวงมาลัย
จัดเต็มเครื่องเสียงไอ้เฮาเฮาเฮาสิจัดอยู่ไสครับผมหรือว่าสิเอามาหน้าบูมบ่แต่ว่าหน้าบูมมันก็ไม่มี Wi-Fi
อะไร
stream มันจอก็มัวพี่ชายบูมไม่ถามว่า คือถ้าเรา stream เนี่ยสัญญาณไม่ถึงเนี่ยมันทำให้ภาพมัวใช่ไหมครับ
ครับมันจะมองไม่เห็นไงมันจะเลอะเลอะเลือนเลือนๆนะ
บูมบูมบูมลองไปตำส้มตำอยู่อยู่ที่นาไหมแล้วก็ stream นะภาพมัว
ได้บอก เมื่อภาพมัวแสดงว่าสัญญาณมันมามันไม่ถึง
ครับ เสียงขาดขาดหายหาย
นะ
เสียงขาดขาดหายหายใช่ครับ
จริงเหรอ เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เป็นที่เครื่องหรือเปล่าเดี๋ยว
ช่องน้องบูมมีโฆษณาแล้วใช่ครับขอบพระคุณมากเลย
ไม่นะ
ก็ไม่เห็นขาดนะ
ไม่ครับ
ว่าเป็นที่เครื่องแล้วแหละคุณบูมทั้งนั้นนะ
เสียงสุดอืม
เป็นที่มือถือ
ไอ้เขาจัดอยู่ใส่ไอเบียร์จัดอยู่ใส่ไอ้พี่เบียร์จัดเราจัดอยู่ไหนกันดีครับ
เป็นที่มือถืออืม แต่ว่ามันหลุดๆเฉย
ไม่ใช่แค่ของเรา
จัดอยู่บ้านลุงพลนี่บ่ ตึมตำตึมตำ
ดังเลยนะ
ๆดังเลยนะ
ขายไม่เอาเปรียบผู้บริโภคเป็นพ่อค้าที่ดีมากๆขอบพระคุณมากเลยครับร้านบูมบ่เอาก็ไม่หลายพี่น้อง
อ้าขอบคุณค่ะกำไรน้อยจริงๆ <laughs> อยากให้ได้ชิมของอร่อยอร่อยไม่ใช่เราค่ะมาเปิดมาเปิดตลาดเรามาเรามีหลายธุรกิจก็เลยอยากให้คนได้ชิมได้ ได้รู้เนาะประมาณนั้นแหละค่ะ
ที่คิดได้รู้จักเนาะอืม
อืม
คือตอนนี้บูมมีคิวสอนสูตรอยู่ก็เลยเออถ้าจะเปิดร้านยำตอนนี้มันก็พอกระเทินงั้นบูมก็เลยนี่แหละมาขายที่บ้านลุงพลนะครับผมแต่ขายดีนะพี่ชัยยอมรับว่าขายขายดีอยู่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นคนคนซื้อเท่านี้ครับผมก็คือขายในหมู่บ้านน่ะ
ขาย
อืม
สำหรับยอดเท่านี้
เนาะ
อุ้ยบูมไปตลาดพี่ไปขายตลาดอ่ะได้ร้อยยี่สิบยังมี
เราถามเจ๊หมวยดู
อืม
มียายแก่สองคนมาเนาะ
อืม
แกมาจากตีนเขาภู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 เหล็กไฟนะ
แกมา
ครับ
แกมาอุดหนุนนะ
อุดหนุนนะ แกบอกว่า
แกบอกว่าแกไม่ซื้อกินตรงนี้หรอก แกจะไปกินกับลูกกับหลานกินกันหลายๆคนแซ่บดีโอ้ยขนลุกเลยเนาะ
อืม อืม อืมใช่
อืม
ซื้อแล้วไม่ซื้อเยอะด้วยนะสี่สิบห้าสิบบาทเนาะ
คือคนหนึ่งซื้อสามสิบคนหนึ่งซื้อซื้อห้าสิบห้า
อืม
อืม
ภูภูเหล็กไฟก็มีหมู่บ้านเหรอครับ
อืมครับ
มี
ตีนเขาไง
อ๋อ
ก็อยู่ในหมู่บ้านกอกๆเนี่ย
แต่ว่าอยู่ตีนเขา
อืมอยู่ตีนเขา
เอาแบบแห้งมาขายด้วยนะพี่ชัยผมไม่อยากถามพี่ชัยพอดีมี เอฟ ซี บอกว่า อยากให้เอาปลาหมึกแห้งมาขายด้วยพี่ชัยเห็นด้วยไหมครับ มีคนขายหรือยัง
อืม ไม่มีถ้าถ้ามาขายก็คืออ่ะไม่ต้องย่างอ่ะขายแบบเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
เป็นเป็นเป็นหมึกแห้งอะพี่บูมมาจะเอามาแพ็คแล้วก็ตีเป็นแบรนด์บูม
อืม ใช่ใช่แล้วขายเป็นแพ็คแพ็คไป
อืม
แล้วก็บูมว่าจะทำพวก เนื้อแดดเดียวหรือหมูกรอบอย่างนี้ได้ยังไง
อืมอืม มาลองดู
แพ็คใส่กระปุก
อืม
ขอบพระคุณ เอฟซี
แต่
สำหรับความเห็นดีๆนะครับ
แต่หนูก็มีสูตรกากเจียวแบบอร่อยอยู่นะ
เนาะ
อืม กากเจียวเพราะว่าเราเราทำเตี๋ยวเรือไงคะมัน
เป็นกระดูกอืม
สวัสดีคุณสายฝนสวัสดีคุณร็อกเกอร์สวัสดีคุณปราสาธุนะครับ
พรุ่งนี้ขายปลาหมึกไหมเขาถาม
ขายค่ะขายค่ะขายเหมือนเดิมค่ะ
พรุ่งนี้ขายเหมือนเดิม มื้ออื่นขายเหมือนเดิมนะพี่น้องเด้อนะครับผมมาอุดหนุนบูมน้อยหน่อยนะครับ ขายเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับผม
อย่างน้ำจิ้มนี่เขาตักได้ไม่อั้นใช่ไหม
ค่ะเติมได้เลยค่ะไม่อั้นค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมพี่เบียร์อยู่ไหมเนาะครับผมพี่เบียร์เราจะไปจัดที่ไหนอ่ะพี่ เอาเบียร์ไปแล้วเลย
ตอบน้อง ตอบน้องด้วยก๊อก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 
พี่เบลที่ พี่เบลดีใจที่ขายดีค่ะสวัสดีพี่เบลนะครับมาเด้อพี่น้องบางครั้งบูมอ่าน เอฟ ซี ได้ไม่ครบบูมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทุกกลุ่มนะครับผมไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอฟ ซี ลุงพลด้วยนะครับผม เอฟ ซี พี่เบียร์ เอฟ ซี บูมน้อย เอฟ ซี ทุกๆกลุ่มนะครับผมทุกๆสายนะครับผมมากินด้วยกันนะพี่น้อง ทุก เอฟ ซี ก็จะหล่อหลอมมาเป็นหนึ่งเดียวนะครับผมให้กับบูมน้อยร้อยเอ็ดบูมก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับผม อะไรทำได้ทำด่วนใช่ครับผมใช่ใช่ ก็คือบูมเหมือนไปเปิดแฟรนไชส์หมูกระทะนะครับผม สาขากรุงเทพเนี่ยบูมก็จะเร่งให้เปิดวันที่ห้าธันวาวันพ่อแล้วทีนี้สาขา สาขาสุรินทร์เนี่ยบูมก็จะให้เปิดอัน ประมาณปลายเดือนพฤศจิกานี่แหละเพราะว่าบูมอยากทำให้มันเสร็จครั้งเดียวแล้วก็แล้วก็มาลุยงานของเรายาวอย่างนี้นะพี่น้อง ยังอากาศหายน้องบูมเอ้า
อืมจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
แมนบอ
เออ
ที่ที่
ก็คือ บูมเหมือนไปเปิดแฟรนไชส์หมูกระทะนะครับผม สาขากรุงเทพเนี่ยบูมก็จะเร่งให้เปิดวันที่ห้าธันวาวันพ่อแล้วทีนี้สาขา
เอาไมค์เข้ามาอีกก็ได้นะ
เออเอาไม้ใกล้ๆกัน
สาขาสุรินทร์ บูมก็จะให้เปิด
ก็ได้มันอยู่ไกล
ฮัลโหลครับเสียงชัดไหมครับ
ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ
น้องหมวยสอนสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะใช่ไหมครับใช่ครับผมหมวยจะเป็นคนที่สอนสูตรน้ำจิ้มหมูกระทะเข้าไปดูรายการย้อนหลังได้นะครับพิมพ์เข้าไปอ่า เอส เอ็ม อี นะครับผมรายการ เอส เอ็ม อี Smart Service หรือว่า เอส เอ็ม อี ช่อง Voice ที วี หรือว่าค้นค้นไปคำ
โอ้ย
อ่าแฟนใจหมูกระทะนะครับผมมันก็จะมีคลิปของบูมที่ไปออกรายการเดทขึ้นต้นๆของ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 คำนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ชัย ของของคำเนี้ยใช่ครับ
เพื่อ เพื่อ เพื่อที่เวิร์น
ครับผม พิมพ์เข้าไปว่าแฟนชายหมูกระทะนะครับมันก็จะมีที่บูมไปออกรายการอ่ะอยู่ในต้นๆอยู่ครับจะเห็นบูมนั่งผู้โบกอยู่หันหลับพี่น้อง
อืม ก็ดีก็ดีนะ
เป็นสูตร เป็นสูตรหมวยเองนี่แหละค่ะ
อืม
เป็นสูตรครอบครัว เป็นสูตรตกตกทอดกันมา ทำกินแล้วก็อร่อยแล้วก็ทำมาเป็นสูตร
ทำสูตรขายด้วย
ค่ะ
สั่งได้ครับ มาได้พี่น้อง
ไอหมูกระทะนี่เขาใส่
สวัสดีคุณดอกไม้นะครับ
ไอ้ที่ว่านั่นจริงๆใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ไอ้เนื้อไอ้อะไรสักอย่าง
สวัสดีแม่ดอกไม้ใช่ไหมครับ
โจ๊กบอก
ให้เนื้อนุ่ม
ไม่บอก
ใส่จริงๆเนาะ
ค่ะ แต่ว่าที่ร้านนี้ใส่น้อยมาก
อืม
สูตรหมวยใส่น้อยมาก
อ่า
ในเนี้ยเนี่ยเขาใส่เยอะมากเลย
อืม
ตัวเนี้ยใส่เยอะมากแต่ของหมวยใส่น้อยมาก
อืมอืม
แทบจะไม่ใส่เลย
เออเยอะไม่เยอะก็เรื่องของเขา
อืม
นี่อันเนี้ยอันนี้หมวยไม่ได้ใส่เลย
เยอะไม่เยอะก็ช่างเขา
อืม
ไม่ใช่พี่ชานถาม
อืม
เออ ว่าใส่ไหมก็ต้องคุยกันคุยทำกัน
อืม อืม อร่อยอร่อย บาเบียไลท์บาบาเบียไลท์อยู่ป่ะหรือว่าเราเก็บของยัง
พี่เบียร์ก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณเลย
อืม
น่าจะไลฟ์อยู่ค่ะ
ฮะอ๋อไลท์ไลท์ไลท์ขายใช่ไหม
ไม่เหรอ
ไลฟ์ขายค่ะ
เห็นว่ามีมีหมอลำไปลงด้วยมัน
อืม เหรอ
เพลงเข้า หรือเปล่า
เรียงเข้า โอ้วุ้นเส้น
เอาหนูจะตักให้
หืม เดี๋ยวมา อืม
เดี๋ยวอะไรเลย
อืม โอ้ยสวัสดีแม่ดอกไม้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับมามากินนำกันได้พี่น้อง
เดี๋ยวจะพูดเราจะไลฟ์แข่งนะครับ
ครับผมพี่ชาย
ไลฟ์แข่งเลยไหม
พี่ชาย ได้เลยก็ได้ครับมึงจะได้ชาร์จแบตบุม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยืมมานี่หน่อยนะ
เอาเลยพี่
แต่ได้เหรอ
ไม่ว่าพี่ชายเอามาใส่ตรงนี้แล้วบูมจะบูมจะเลิก
จะลงใช่ไหม
จะบูมจะลงแล้วจะชาร์จแบต
อ๋อถ้างั้นถ้างั้น
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผมอยู่ใน
ในช่องกินให้อ้วนรวยนะฝากหน่อย
ในช่องกินให้อ้วนรวยนะครับพี่น้องเจอกันในช่องกินให้อ้วนรวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวบูมจะชาร์จแบตก่อนนะครับผม
ได้เลยไหมบูมเอามาท่านี้เลยป่ะ
ใช่ครับพี่